การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้รายได้จากการท่องเที่ยวและการส่งออก ซึ่งเป็นรายได้สำคัญของประเทศหายไปอย่างฉับพลัน ผู้ประกอบการรายย่อยขาดกำลังทุน และประชาชนขาดกำลังซื้อ ซึ่งเมื่อปัจจัยภายนอกเหล่านี้ไม่สามารถเป็นที่พึ่งดังที่เคยเป็นมาก่อนได้ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจึงต้องหันกลับมาสร้างความเข้มแข็งภายในประเทศ อันเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติในการสร้างฐานรากที่มั่นคง โดยการเปลี่ยนวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เป็นโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจฐานรากในระดับท้องถิ่นและชุมชน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี ในฐานะของตัวแทนกระทรวงวัฒนธรรมส่วนภูมิภาค จึงจัดทำโครงการนำมิติวัฒนธรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้กรอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในด้านมิติวัฒนธรรม เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้เกิดการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ทั้งในท้องถิ่น ชุมชน และครอบครัว โดยนำมิติทางประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดปัตตานี มาพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้ได้มาตรฐาน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ และนำไปสู่การจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้ยั่งยืนแก่คนในชุมชน โดยในครั้งนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีได้รับอนุมัติให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆในช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบไปด้วย กิจกรรมอบรมการทำผ้าบาติก กิจกรรมอบรมการทำผ้าปือรางี กิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะการร้อยลูกปัดมโนรา กิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะการจัดสำรับอาหารพื้นถิ่น กิจกรรมอบรมพัฒนาทักษะการผลิตผลิตภัณฑ์จากเครื่องดนตรี กิจกรรมอบรมพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เกี้ยวมงคล โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็ก เยาวชน ประชาชนและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนคุณธรรมจังหวัดปัตตานี ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร ผู้ประกอบการร้านผ้า เด็กนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี กิจกรรมเหล่านี้เป็นการบูรณาการร่วมกัน เป็นการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในพื้นที่ในการนำเอามิติทางศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมของท้องถิ่น มาปรับใช้ในการต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และยังเป็นการร่วมสืบสาน อนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชน นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป